สวัสดีค่ะ วันนี้โรงพยาบาลลานนาจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวภายหลังการผ่าตัดทวารหนัก โดยการผ่าตัดทวารหนักส่วนใหญ่ที่พบบ่อยได้แก่ การผ่าตัดริดสีดวง และโรคฝีคัณฑสูตรค่ะ ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีเกี่ยวกับการแช่ก้นหลังการผ่าตัดริดสีดวง และการผ่าตัดฝีคัณฑสูตรกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแช่ก้นหลังการผ่าตัด หนึ่ง อ่างแช่ก้น สอง ด่างทับทิม สาม น้ำอุ่นสำหรับแช่ก้นค่ะ สำหรับขั้นตอนการเตรียม ให้นำน้ำอุ่นเทใส่อ่างแช่ก้นจนเต็ม จากนั้นตักด่างทับทิมปริมาณปลายช้อน ละลายในน้ำอุ่นที่เตรียมไว้ และผสมให้เข้ากันค่ะ หากไม่มีด่างทับทิม สามารถใช้น้ำอุ่นอย่างเดียวได้ จากนั้นทำการนำอ่างแช่ก้นไปวางไว้บริเวณชักโครก ให้ผู้ป่วยแช่ก้นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ภายหลังการแช่ก้นเสร็จ จะต้องซับแผลให้แห้ง และทำต่อเนื่องจนกว่าแผลจะหาย กรณีผู้ป่วยผ่าตัดฝีแล้วมีผ้าก๊อซยัดอยู่ในแผล ให้ค่อยๆดึงผ้าก๊อซออกขณะแช่ก้น เพื่อลดการปวด ซึ่งอาการปวดหลังการผ่าตัดทวารหนัก จะปวดมากในช่วงแรกๆ และจะค่อยๆดีขึ้น ร่วมกับการทานยาแก้ปวดที่แพทย์จัดให้ ภายหลังการผ่าตัด หากท่านมีอาการผิดปกติอื่นๆ เช่น ถ่ายอุจจาระมีเลือดปนเป็นจำนวนมาก มีไข้สูงหรือมีหนองไหลซึมออกจากแผล ทานยาแก้ปวดแล้วไม่ดีขึ้น แนะนำให้ท่านมาพบแพทย์ก่อนนัดได้นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้กลับไปเป็นซ้ำของโรคริดสีดวงทวารและโรคฝีคัณฑสูตรนะคะ ท่านจะต้องขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา และเลี่ยงการเบ่งถ่ายอุจจาระแรงๆ ท่านควรทานอาหารที่มีกากใยสูง และดื่มน้ำประมาณ แปดถึงสิบ แก้ว หลีกเลี่ยงการดื่มสุรา และรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งค่ะ ทางโรงพยาบาลลานนาของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วย และผู้ที่มารับบริการทุกท่านเกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวารและโรคฝีคัณฑสูตร ให้ทราบถึงวิธีการปฏิบัติตัวภายหลังการผ่าตัด และปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ